นะครับ กลิ่นนมหอมมากครับผมกับ M150 มาดูรากกันนะครับเพื่อนๆจะเป็นสีอะไรครับผม นี่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ช่องผมและเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตาม YouTube ช่องผมก็ช่วยฝากกดติดตาม YouTube ช่องของผมด้วยครับก่อนชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ต้นนางกวักนะครับ โดยการทำให้เป็นใบด่างนะครับ ว่ามันจะด่างจริงหรือเปล่าครับผมอันนี้ผมก็ได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับว่า ให้ลองทำต้นนางกวักใบโพธิ์ครับ ให้เขามีความด่างนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองทำให้เพื่อน ดูไปพร้อมๆกันเลยครับผม คลิปนี้ก็เป็นการทดลองครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อุปกรณ์เราก็มีนี่ครับต้นนางกวักนะครับผม นี่ครับ นางกวักใบโพธิ์ครับผม เราเลือกมาหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ M150 นะครับ1 ขวดนะครับผมแล้วก็ นมจืดนะครับแล้วก็ชูรสนะครับ มี3อย่างครับอุปกรณ์ของเราครับผม นี่ครับผม นมจืดแล้วก็ M150 แล้วก็ผงชูรสนะครับผม แล้วก็โถใส่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการนะครับผม อันดับแรกเราก็แกะ ต้นนางกวักก่อนเลยครับผมนี่ครับรากเขาเยอะมากครับผม ตัวนี้ผมก็ได้ทำการชำไปนะครับโดยการตัดหัวไปนะครับผมเพื่อน ก็ได้ล้างมาแล้วครับผมนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น เงาครับผมของเขาครับผมนี่ผมก็ได้ตัดไปชำนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเอา2ต้นเลยครับผม นี่ต้นแรกครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ นี่ก็เป็นเงาของเขาครับที่ผมนำมาชำครับเขาก็ได้ออกเป็นใบอ่อนนะครับผม3ใบนะครับผมนี่ครับเราจะเอาอันนี้ด้วยครับผม นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเราจะใช้ต้นนี้ด้วยครับผม2อันนะครับผมนี่ครับ เพราะตัวนี้เป็นใบแก่เขาครับตัวนี้ก็เป็นใบอ่อน เราจะดูไปพร้อมๆกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนครับ นี่ครับ โถครับผมใส่ตรงนี้เลยครับผม นมจืดนะครับผม เทไปเลยครับ อันนี้นมจืดรสไหนก็ได้ครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะ มีครับผมหรือจะใช้เป็น นมหวานก็ได้ครับผม เป็นแค่การทดลองครับผมเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับผม ผมก็จะทำให้เพื่อนดูนะครับ M150 ครับผม เทไปเลยครับ นี่ครับ ต่อไปก็ผงชูรสนะครับ ขออนุญาตถอดถุงมือนะครับ ใส่ไป5ช้อนครับผม ต่อไปเราก็คนนะครับผม คนไปเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆดูสีเขาครับ คนเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ ต่อไปก็เป็นต้นไม้ของเราครับนี่ครับนางกวักนะครับผม มาแช่เลยครับ แช่ไปเลยครับเพื่อนๆ ต้นเล็กของเขาด้วยครับเงาที่เราตัดมาช้ำครับเขาก็มีใบครับ จุ่มไปเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีครับผม ครับผมหลังจาก10 นาทีผ่านไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเตรียมดินนะครับผมดินก็เป็นดินเก่าครับผมสูตรดินก็นี่ครับ ดินจากต้นมะขามครับผมนี่ครับผมไปขุดจากต้นมะขามแล้วก็ แกบดำนะครับผมแล้วก็ขุยมะพร้าวนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับผมนิดหนึ่งครับผม นี่ครับ ดินเขาร่วนดีมากครับผม นี่ครับ มาครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ กลิ่นนมหอมมากครับผมกับ M150 มาดูรากกันนะครับเพื่อนๆจะเป็นสีอะไรครับผม นี่ครับเพื่อนๆ สีก็ออกขาวนะครับผม ดูต้นเล็กเขาครับ คลิปนี้ที่ผมได้ทำขึ้นมาก็เพื่อนๆเขาคอมเมนต์นะครับอยากรู้ว่า สามารถทำกับต้นนางกวักใบโพธิ์ได้หรือเปล่าครับผม นี่ครับ ผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็เป็น EP ที่1ครับเป็นขั้นตอนการทำนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดต EP ที่2ให้เพื่อนดูนะครับ EP ที่1เป็นขั้นตอนการทำนะครับผม นี่ครับผม ต่อไปก็ ลงดินเลยครับผม เอาดินเก่านะครับ รากเขาเยอะมากครับเพื่อนๆนี่ครับ ม้วนอยู่ในนี้ครับผม ใส่ดินครับผม กดข้างๆครับเพื่อนๆห้ามกดตรงกลางนะครับ นี่ครับเราจะเอาตัวนี้แซมไปด้วยครับผมนี่ครับ เพราะที่ผมทำมานะครับมันจะมีแค่เป็นใบอ่อนนะครับที่มัน ออกลายนะครับผม ก็ต้องเอาตัวนี้มาทำด้วยนะครับผม เดี๋ยวทำแค่ใบแก่เดี๋ยว มันดูไม่รู้นะครับผม นี่ครับใส่ไปเลยครับ อันนี้เขาก็ชำง่ายครับเราก็ตัดแค่เง่านะครับครึ่งหนึ่งนะครับผม ตัดไปปักเขาก็มีใบมาให้เรานะครับผม ชำง่ายครับผม ต้นแม่เขาก็ยังอยู่ด้วยครับ ต้นแม่เขาก็สวย แล้วก็ได้ต้นเพิ่มมาครับต้นเล็ก นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับผม ใบเล็กเขาของเขาครับ อันนี้เราแช่นมนะครับผม ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกระถางก็รดน้ำไปเลยครับให้มันชื่นไปเลยครับชุ่มชื่นไปเลยครับผม ไปก็รดน้ำนะครับผม รดเลยครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะได้เป็นการทดลองนะครับผมที่เพื่อนๆเขาอยากรู้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับผม ก็จะได้ทำเป็นแค่ แนวทางให้เพื่อนดูนะครับว่าวิธีนี้ เขาสามารถ เป็นด่างจริงหรือเปล่าครับผมจากการที่เราใส่นมจืดแล้วก็ M110 แล้วก็ผงชูรสนะครับ จากการที่เราดูตามโซเชียลครับ บางทีเราก็ได้แค่ดูครับ เราไม่เห็นว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงครับ ถ้าสูตรนี้ เป็นจริงนะครับผมก็จะบอกว่า มันเป็นจริงนะครับผมมันก็ด่างแต่ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำไปวางตรงแสงแดดลำไรนะครับผมแล้วผมก็จะสังเกตของผมไปทุกวันนะครับผม นี่นะครับ ผมจะอัปเดตประมาณ15วันหรือ1เดือนครับผมจะรอดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับผม ผมจะอัปเดตแค่ EP ที่2เฉยๆครับ EP ที่2เป็นการอัปเดตครับ EP ที่1ก็เป็นการ ขั้นตอนการทำนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกแรงใจที่มีให้มือใหม่ลุยสวนนะครับผม บางทีก็โดนด่ามาเยอะนะครับว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะครับผมมันไม่ใช่วิธีธรรมชาติ แต่ เราก็ต้องเข้าใจนะครับทุกวันนี้นะครับผม บางทีเราอยู่คนกลุ่มน้อยๆเขาก็ ไม่มีตังค์ที่จะซื้อ พันไม้ที่เป็น ไม้ด่างราคาแพงครับผมเขาก็อยากจะทำแบบนี้นะครับผมเผื่อ ทำแล้วเขามีความสุขก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับผม ก็จะทำเป็นแนวทางให้เพื่อนดูนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับผม สำหรับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเผื่อไม่พลาด EP ที่2ที่ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมรอลุ้น EP ที่2ด้วยกันนะครับผมไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ